บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์
ความหมายของยาปฏิชีวนะก็คือเป็นยาที่ออกฤทธิ์ต้านกับเชื้อโรคนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียไวรัส หรือเป็นเชื้อราก็ได้
ยาแม้จะมีประโยชน์ในการช่วยรักษาและบรรเทาความเจ็บป่วยได้ แต่ยาก็อาจก่อให้เกิดโทษได้เช่นกัน
ผลเสียของยาปฏิชีวนะ นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ได้ทุกระบบนะคะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือผลเสียที่มีต่อไต ยาปฏิชีวนะบางชนิดออกฤทธิ์ ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ส่วนสารที่ หลังจากร่างกายที่กำจัดแล้วต้องขับออกสู่ทางไตนะคะ อาจจะมีพิษกับไตได้
ไตมีโอกาสได้รับอันตรายจากยาที่ใช้ โดยเฉพาะการใช้ยาปฏิชีวนะ จึงควรระมัดระวัง เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตได้
ยาปฏิชีวนะที่ขายอยู่ในท้องตลาดนะคะ เช่น กลุ่มที่ เป็นยาแก้อักเสบที่เราเรียกกันนะคะ โดยแท้จริงแล้วเป็นยาปฏิชีวนะ อาจจะต้อง ระมัดระวังในการใช้ยาพวกนี้นะคะ เพราะว่ามีพิษต่อไต การที่เราสามารถรักษาให้คนไข้มีอาการดีขึ้นได้นะคะ ในที่สุดแล้วถ้าเกิดผลลัพธ์ในการรักษาออกมาดี ก็คือจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากจะรักษาคนไข้ต่อไป
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยเฉพาะทางโรคไตแห่งแรกของประเทศไทย